ประชาชนชาวขแมร์เนี่ยเกิดความเข้าใจผิดอาจจะไปเผานั่นเผานี่นี่นั่นนี่นั่นต่างๆดังนั้นก็จะต้องตัดอินเทอร์เน็ตแลอาจจะต้องตัดไฟแลอันนี้ยังไม่ได้ตัดแต่พิจารณาเป็นขั้นเป็นตอนต่อไปแล ขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีประเทศไทยปรากฏว่ากำลังจะลงพื้นที่แลจะไปดูแลจังหวัดสระแก้วแลลงพื้นที่ไปที่ชายแดนไปดูที่คูเล็ตที่กลบไปดูที่คูเล็ตที่จังหวัดอุบลไม่ค่ะลงพื้นที่ไปสร้างภาพแลหลังจากที่โดนดร.มาริกาแลปูจิตรกรแลและบรรดาอัญชลีไพรีลักษ์แลแนวหน้าแลและสื่อมวลชนทั้งประเทศแลถามอยู่นั่นแหละว่าจะลงพื้นที่ไหมทำไมไปลงพื้นที่กาญจนบุรีทำไมท่านนายกรัฐมนตรีมีปัญหาอยู่ที่ชายแดนเขมรแต่ไปลงพื้นที่ชายแดนพม่า <laughs> คือทุกคนถามเหมือนกันเสียงเป็นอันเดียวกันหมดเลยว่าท่านนายกรัฐมนตรีท่านหลงทิศหรือไม่แล หลังจากที่โดนแขวะอยู่ประมาณ2 คืนแลท่านนายกรัฐมนตรีก็เลยเอาขาก่ายหน้าผากคิดอยู่2 คืนแลจากนั้นปุ๊บก็ประชุมครม.ในวันนี้แลน่าจะมีบรรดาพวกคณะรัฐมนตรีที่มีประสบการณ์ที่อยู่ในครม.แหละได้มีการแนะนำให้พระท่านนายกรัฐมนตรีว่านาทีนี้เราควรจะต้องลงพื้นที่ ไปแดกน้ำบาดาลที่จังหวัดกาญจนบุรี ลงพื้นที่ไหนอ่ะต้องไปลงพื้นที่จังหวัดสระแก้วแล และไอ้ที่ไปลงพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีเพื่อจะไปแดกน้ำบาดาลน้ำบาดาลนั้น <laughs> ลงไปเพื่อที่จะกลบขี้ <laughs> ลงไป ลงไป ลงไปเพราะว่านัดไว้ ลงไป ลงไปเพื่อไปเซอร์เวย์พื้นที่แล ลงไปเพราะว่ารำคาญนักข่าวแลแล้วก็ลงไปเพราะว่าจะได้รู้ว่าเราอะทำงานแหละแล้วก็เราทำงานทุกด้านแหละเราไม่ได้ทำงานเฉพาะฝั่งขแมแหละเรื่องเกี่ยวกับชายแดนเราก็ทำงานทุกชายแดนแหละไม่ว่าจะเป็นชายแดนพม่าชายแดนเขมรชายแดนลาวชายแดนติดกับลาวชายแดนจังหวัดมาเลเซียทางฝั่งมาเลเซีย3จังหวัดชายแดนภาคใต้และชายแดนตรงจุดไหนเราก็ทำหมดแหละเราเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีเราเป็นผู้นำประเทศแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยการเป็นผู้นำประเทศล่ะก็ไม่ใช่ว่าจะต้องเนี่ยมานั่งดูเฉพาะชายแดนทางฝั่งเดียวแหละเพราะฉะนั้นทางฝั่งทางทิศตะวันออกเนี่ยตะวันตกเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยแหละเพราะฉะนั้นอย่ากระนั้นซะเลยปรากฏว่าด้วยวิสัยทัศน์อันมีมากล้นพ้นตัวของพระท่านนายกรัฐมนตรีก็เลยตัดสินใจทำงานนะเพื่อประชาชนทั้งประเทศไทยไม่ใช่เฉพาะประชาชนชาวสระแก้วเท่านั้นก็เลยจัดการลงพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีโดยบัดดลแล จากนั้นนักข่าวก็ค่อนแคะแล้วก็แขวะพระท่านนายกรัฐมนตรีจนกระทั่งจิรายุห่วงทรัพย์มากซึ่งเป็นโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีพี่ชายดิฉันเอง ตั้งแต่มึงเป็นโฆษกรัฐบาลกูก็เพิ่งรู้นี่แหละว่ามึงเนี่ยแถลงครั้งแรก <laughs> หลังจากแม่งปล่อยให้นายกรัฐมนตรีเป็นโฆษกรัฐบาลมาตั้งนาน <laughs> กูก็เพิ่งรู้ว่าพี่จิรายุกูเนี่ยเป็นโฆษกรัฐบาลมึงเพิ่งจะได้ทำหน้าที่เป็นครั้งแรกคือวันนี้แหละปรากฏว่าจิรายุห่วงทรัพย์แถลงข่าววันนี้แหละว่าภารกิจวันพรุ่งนี้ของพระท่านแพทองทุย <laughs> จะเดินทางไปลงพื้นที่จังหวัดสระแก้วแหละและก็จะไป ให้กำลังใจทหารไปพื้นที่เพื่อจะไปแจกถุงยังชีพยังช่วยไปดูแลรถโรงเรียนไปดูแลต่างๆหลุมหลบคงหลบภัยหลบอะไรต่างๆจะไปที่จังหวัดสระแก้วแหละ ไปในพื้นที่ที่มันอันตรายไปในพื้นที่ที่มันปลอดภัยที่สุดนั่นแหละ <laughs> ไปที่ไหนไปโรงเรียน <laughs> ไปตรงนั้นไปตรงนี้มึงพื้นที่อันตรายตรงชายแดนเนี่ยก็ให้พวกทหารเข้าไปสิ เป็นนายกรัฐมนตรีมึงจะไปตรงชายแดนหาพ่อมึงเหรอ เป็นนายกรัฐมนตรีก็ให้กูไปลงที่ปลอดภัยหน่อยสิล่าสุดไปพื้นที่ชายแดนสระแก้วค่ะปรากฏไปตะเข็บชายแดน ไปค่ายทหาร ไปไหนอะไปแถวโรงเรียนไปตามที่ดร.มาริกาได้มีการแซวได้มีการแซะแล้วก็ได้มีการแขวะไว้แล้ว <laughs> แสดงว่ามึงอะ ดูรายการกูแน่นะ <laughs> แสดงว่านายกรัฐมนตรีกับอิจิรายุห่วงทรัพย์ดูรายการดร.มาริกา <laughs> ไม่ต้องตั้งกูเป็นที่ปรึกษานายกหรอกกูไม่ไปแย่งหน้าที่ไม่ไปแย่งอาชีพของอีเต้นสายเขือกหรอกกูเนี่ยนั่งพูดอยู่ใน TikTok นี่แหละอันไหนที่เป็นประโยชน์มึงก็เอาไปใช้แหละ นั่นแหละแสดงว่ามึงนั่งฟูมึงฟังกูถึงตี 4แน่ในวันนั้นน่ะวันนั้นพูดจนถึงตี 3ลงกันตอนตี 4แสดงว่าหนึ่งในตี 4ต้องมีมึงใช่ไหมนะ <laughs> พระท่านผู้นำประเทศ ปรบมือนะคะปรบมือให้พระท่านตุ้งติ้งสดิงสีขี้มาหมกนะคะ ในที่สุดนายกของเราก็ไปลงพื้นที่สระแก้วสักทีไปพรุ่งนี้ค่ะ ไปพรุ่งนี้แล้วค่ะพระท่านนายกรัฐมนตรีไปพรุ่งนี้ค่ะ พระท่านนายกไปพรุ่งนี้ค่ะ ไปพรุ่งนี้ ดร.มาริกาบอกใครบอกทหารขแม <laughs> ว่าผู้นำประเทศกูไปตรงชายแดนวันพรุ่งนี้ ทำไมล่ะ ทำไมล่ะตอนสมัยก่อนตอนปี54เนี่ยตอนที่คุณพี่พนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์กับคุณพี่วีระสมความคิดเนี่ยไปลงชายแดนตรงเขาพระวิหารพวกมึงก็รีบตะครุบตัวแล้วเอาไปขังคุกอยู่ที่ประเทศขแมร์กูจำได้ นั่นแหละแมงสาบกินหัวพี่พนิษฐ์กลับมาเลย เพราะฉะนั้นกูกำลังตะโกนบอกมึงแล้วนะวันพรุ่งนี้นายกกูไป